ดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการสมัครสมาชิกและการดาวน์โหลด The Sims สี่ เนี่ยต้องทำยังไง โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะมาอยู่กันที่หน้านี้ค่ะ อี เอ ดอท คอม เขาก็เนี่ยโปรโมทกันหนักมากเลยว่า เฮ้ยฉันแจก The Sims สี่ ฟรีนะจ๊ะเธอ ต่อมานะคะให้เราเลื่อนไปที่มุมขวาบนค่ะสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีบัญชี EA มาก่อน ให้กดที่คำว่า create account พอกดเสร็จแล้วทุกคนจะมาหน้านี้ค่ะ ทีนี้ถ้าใครเห็นสัญลักษณ์ Google Facebook Apple ไอ ดี ไอ ดี Steam Xbox แล้วก็ PlayStation ถ้าใครมีบัญชีของแพลตฟอร์มเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ย สามารถคลิกที่สัญลักษณ์แพลตฟอร์มนั้นๆ เพื่อทำการสร้างบัญชีแบบด่วนได้เลย หลายๆ คนถ้ามีบัญชี Google หรือมีบัญชี Gmail อยู่แล้วเนี่ย สามารถกดไปที่สัญลักษณ์ Gmail หรือสัญลักษณ์ Google ตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีบัญชีเหล่านี้เลย หรือต้องการที่จะสร้างบัญชีใหม่ขึ้นมา ก็มากรอกรายละเอียดตรงนี้เลยค่ะ ประเทศและตามด้วยเดือนเกิด วันเกิด แล้วก็